ไปดูอีกหนึ่งจังหวัดครับในช่วงนี้ไปที่จังหวัดเชียงรายกันบ้าง นักท่องเที่ยวก็คึกคักไม่แพ้กันเลยนะครับโดยที่จังหวัดเชียงรายมีการจัดใหญ่จัดเต็มป๋าเวณีปีใหม่เมืองเมืองเจียงฮายสันโค้งถนนคนเล่นน้ำนครเชียงรายครับ เทศบาลนครเชียงรายได้ร่วมกับพี่น้องประชาชน หกสิบห้า ชุมชน สี่ เขต เทศบาลนครเชียงราย สืบสานวันสงกรานต์ป๋าเวณีปีใหม่เมืองจุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก อัญเชิญพระเจ้าสองสีวัดศรีมงคลสันสลีนะครับขึ้นราชรถบุษบก เคลื่อนขบวนแห่จากวัดเชตุพนผ่านถนนเส้นกลางชุมชนสันโค้งน้อย โดยตั้งขบวนแห่ที่บริเวณหน้าโรงเรียนบัณฑิตศึกษาเคลื่อนผ่านถนนสันโค้งน้อยจนสิ้นสุดหน้าโรงเรียนเทศบาลห้าเด่นห้าเพื่อให้ประชาชนชาวเชียงรายและนักท่องเที่ยวได้ร่วมกันส่งน้ำและสักการะ
ทั้งนี้งานป่าเวณีปีใหม่เมืองเจียงไฮ้สันโค้งถนนเล่นน้ำนครเชียงรายจะมีไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ สิบหก เมษายนรวมถึงมีกิจกรรมต่างๆมากมายอาทิแห่ไม้กำสลีทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าส่งน้ำพระพุทธสิหิงค์ขนทรายเข้าวัดส่งน้ำพ่อขุนเมงรายมหาราชประกวดเทพีสงกรานต์แข่งขันทำอาหารพื้นบ้านขบวนแห่ประกวดร้องเพลงลูกทุ่งและอุโมงค์น้ำด้านหน้ามูลนิธิสาธารณกุศลใช้เป็นถนนเพื่อการเล่นน้ำตลอดทั้งสายโดยเทศบาลได้ออกแบบอุโมงค์อุโมงค์น้ำใส น้ำใสสะอาดนะคะก็จะพุ่งออกมาจากทั้งสองฟากถนนค่ะเป็นการสร้างสีสันบรรยากาศของความชุ่มฉ่ำของสายน้ำตลอดเทศกาลป่าเวณีปีใหม่เมืองจศหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหกอีกด้วยค่ะ เห็นความยิ้มแย้มแล้วก็รู้สึกว่า
ใช่ครับ
<laughs> มีความสนุกสนานน่าไปเล่นอีกแล้ว
ใช่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่ต้องบอกว่าไม่น่าจะเป็นจังหวัดรองแล้วล่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่ากิจกรรมเขาเยอะมากแล้วก็ถือว่ามีการจัดกิจกรรมหรืออีเวนต์ใหญ่ๆระดับประเทศมาแล้วด้วยระดับโลกเลยทีเดียว
อืม เยอะ แล้วก็เยอะจริงๆนะคะมีทั้งอัตลักษณ์ประเพณีไม่พอตอนนี้ที่ฮิตฮอตฮอตฮิต
ใช่ครับ ครับ
นั่งแพ
ครับ
<laughs> นั่งแพนะคะก็เป็นแพเปียกรู้สึกว่าจะมีความสนุกสนานคึกคักไม่แพ้กันเขาบอกว่าทุกร้านนี่คือเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวแน่นขนาดไปหมดเลยค่ะ
ใช่ครับก็ถือว่าครบทุกมิตินะครับสำหรับการท่องเที่ยวที่เชียงรายและก็ทุกจังหวัดในภาคเหนือของเราด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดก็คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในภาคเหนือตอนบนแต่ว่าข่าวภาคเหนือมีให้ชมกันต่อกับพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างวันนี้ไปพบกับสองท่านนะครับคุณมินและคุณภูผาครับสวัสดีวันสงกรานต์ทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้มีประเด็นอะไรให้ติดตามกันครับ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาไปดูบรรยากาศพี่น้องประชาชนค่ะที่ไปทำบุญกันนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะคุณลลิตมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมคะ
ที่คึกคักไม่แพ้กันตอนนี้น่าจะเป็นหน้าร้านทองครับก็มีพี่น้องประชาชนจำนวนมากแห่มาซื้อขายทองกันเป็นจำนวนมากเลยครับ
อือฮึ ค่ะข่าวสารจะเป็นอย่างไรเราติดตามได้เลยนะคะ
ค่ะขนาดทองขึ้นยังมีการ
ครับ
คึกคักไปซื้อขายกันนะคะอยากจะทราบแล้วว่าเป็นยังไงต้องติดตามค่ะส่งไม้ต่อให้กับทั้งสองท่านนะคะสำหรับช่วงนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ